นะคาถาเศรษฐี ว่าปรื้อคาถาเศรษฐี รู้จักหารู้จักใจ คบคนดีเป็นมิตรปฏิบัติตามหลักธรรม อ่านั่นคอนี่ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่ามิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาดหน้า นั่นก็คอนี่ นี่คาถาเศรษฐีเด้อลูกเออ ตัวทองโยอะทองโยอันนี้เอ้ยรวยยังยัง ไอ้กูอะ แกแล้วมันปรับตัวไม่ทันโบสู้ยังมีอนาคตต้นทางมันไกล ไปเลยโลกาไปในเมืองตอนนี้เลยหัวกูแลเอง กูไม่ให้เสียหายไปไหนไหมถือว่าได้ช่วยกันทำมาหากินลูกนะ เข้าใจไหมลูกอะไรวัด เข้าใจครับอืม กัดกองเลยบางไม้อะ กูเราทำบ้านบ้านคนรวยกัดเตียวก็เตียวปูได้กัดหูตะกำแหละกูวิบพอตาวันแล้วว่าเลือดไปกูจนก็จริงแต่ว่าแท็กซี่กูมีใช่ไหมหนุ่ย
โตกะ เราไม่ใจชนเปล่าเราไม่เบียกันเหมือนกันนะ
ชนกับไม่เบียร์กับเจ้าเดียวกันแล้ว ก็ลองเล่เล่เรียนถืออย่าไปยาบเขาเขามึงเงินขี้แรงเลยโป้งปัง คนไม่รู้ใจเขาอีโกรธพยายามพูดน้อยๆได้มันกันละผมใหญ่ผมวิผมวิผมปากขึ้นเหรอวะ น่าดู
กูก็เมื่อเนี่ยเวลากูโบ ผมช่วยได้ติดแต่กูจำน้ำหมดนะ
อืม นู่นไปปั้นไหนโน่นนุ่ยมัน เอาอย่างนั้นนะครับคุณพ่ออืมไปเลยลูกไม่ต้องเป็นห่วงพอพอปากเดียวพุงเดียวพอดูแลตัวเองได้ อ๋อครับ งั้นก็ จะลองเสี่ยงดวงดู ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ผมก็กลับนะพ่ออืมลองเล่เลยลูก ลองเล่เราอยู่บ้านเราตอนนี้ไม่เสียทำไร นายนุ้ยนายเถงได้ทำไรกันบ้างที่เป็นประโยชน์อ่ะ
เนี่ยผมเล่นไก่เต่งต้องตั้งไว้เลยมันไม่ยอมครับ
ไม่ยอมเดืองอะไรเลยนายเถง อ่ะ ป่าจ้าหนูนุ้ย มันว่าโป้งัวป้มไปปาดแม่วัวมันมันนี่กิดกาตัว
เอา เออแม้ว่าเราไม่ใจให้เปื่อนมาเจียวปาดเปล่าๆกูคิดนั่นเป็นตีอ่ะ
แม่เป็นแบ่งด้าวัวแลหนุ่ยกันดิ
โอ้ไม่จริงเลยเนี่ย ไอ้โดดมึงมือปาดที่ไล่กูไล่โอ้ยอะ
ก็เวลามันมองกับกูให้มึงอะโลกมันเนอะ
แต่มันไม่มองไล่ไล่กูไม่ทุกปาดเปล่า
ไอ้กิดกาตัวแกล้งแม่หนุ่ยมึงกันดิ